ลงไปทำหน้าที่เราก็คงไม่ได้เจอแต่คนที่ยิ้มสุขภาพแข็งแรง
ไม่มีอะค่ะ
เจอแต่คนที่เจ็บคนป่วยคนตาย นานวันเข้านานวันเข้าเนี่ยมันทำให้จิตตกหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าเรามีความ กระด้างเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไหม
เขาก็โดดลงมาค่ะสูงเท่าตึกแปดชั้นหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
ฮะ
กระโดดลงมาต่อหน้า เป็นเหตุการณ์ที่จำทุกวันนี้หลังจากนั้นมามีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นกู้ชีพฉันจะต้องทำอะไรแบบได้มากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
มีมีคนเคยเปรียบเทียบว่าอย่างคนที่เป็นหมอเนี่ย
ค่ะ
คนที่มีความสุขดีๆเขาคงไม่ไปหาหมอหมอก็จะเจอแต่คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยทุกวันทุกวันทุกวัน เราเองก็เหมือนกันจิตอาสา ลงไปทำหน้าที่เราก็คงไม่ได้เจอแต่คนที่ยิ้มสุขภาพแข็งแรง
ไม่มีอะค่ะ
เจอแต่คนที่เจ็บคนป่วยคนตาย นานวันเข้านานวันเข้าเนี่ยมันทำให้จิตตกหรือว่าบางคนอาจจะมองว่าเรามีความ กระด้างเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ไหม
มันไม่ใช่ความกระด้างนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทำให้เรามีจิตใจอ่อนโยนมากกว่า
จิตใจอ่อนโยนขึ้น
ใช่ค่ะมีเมตตาแล้วก็รู้จักใจเขาใจเราเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต่ายโดนโดนฝึกมา หัวใจสำคัญของต่ายนะคือการที่ต่ายช่วยคนเนี่ยต่ายไม่เคยคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคือ
อืม
คนป่วยหรือคนที่ได้รับบาดเจ็บ
อืม
อันดับแรกมองเลยคนนี้ญาติเรา
ไม่รู้จักกันเลยนะ
ไม่รู้ว่า
ลงไปถึงเนี่ยเขาญาติเรา
เออญาติญาติเป็นญาติฉันบางคนเนี่ยแต่เห็นแล้วแต่น้ำตาไหลเลยใส่เสื้อผ้าเหมือนแม่แต่เลยทรงผมรูปร่างเหมือนแม่เลยบางทีก็แอบน้ำตาไหลก็มีค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่ามาถึงนะวันนี้คือ อะไรที่มันหดหู่เนี่ยตอนนี้เราเราต้องต้องท่องไว้ละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันคือสัจธรรม
อืมอืมอืม
อืม
แล้วมีบ้างไหมที่เออเวลาทำงานอาสาแล้วเรารู้สึกท้อไม่อยากทำแล้วหรืออยากจะพอแค่นี้แล้วมีไหมฮะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะมีบ้างค่ะที่แบบท้อเหนื่อยหรือแบบ แต่ก็ถามว่าถามตัวเองว่าก็ ไม่ได้มีใครเอาไม้เรียวมาบังคับให้แบบต้องไปนะหรืออะไรเงี้ยเราเลือกที่จะทำเอง แล้วถ้าทำแล้วมันทุกข์มันเหนื่อยอ่ะจะทำทำไม สุดท้ายแล้วก็ค้นพบว่า เออทำตรงนี้มันดีมัน มันเป็นอะไรที่ที่ support แล้วก็ฮีลใจเราอ่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เรา กลายเป็นคนที่แบบคิดบวก แล้วเราก็อยากแบบแบ่งพลังบวกให้กับคนรอบข้างด้วย
เนี่ยแต่งานของคุณต่ายเนี่ยจะเจอแต่คนที่เขามีความทุกข์นะเขาเจ็บ
ค่ะ
เขาป่วยเขากำลังสาหัสเขากำลังจะตาย
ใช่
จะเจอแต่คนที่มีความทุกข์ทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ บางคนก็เป็นแบบ depress เป็น panic เป็นซึมเศร้า
อืมอืม
ทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่ทุกวันค่ะก็ยังช่วย จน แต่บอกทีมงานว่าทีมงานอย่าเป็นนะทิ้งพี่ต่ายทุกคนอย่าเป็นนะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ต่ายอย่าเป็นนะอย่างน้อยอะให้เหลือต่ายไว้สักคนไว้ให้ดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
เคสที่เราไปช่วยเนี่ยเออบางคนอาจจะเจ็บอาจจะเสียชีวิตอาจจะกำลังต้องไปปั๊มหัวใจอะไรก็ตาม
ค่ะ
มีเคสไหนไหมที่เราต้องไปเกลี้ยกล่อมเขาอย่างเช่นเขากำลังจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย มีไหมฮะ
มีค่ะก็เขาจะโดดจากที่สูงอะค่ะนานแล้วข่าวเนี้ยค่ะก็แถววิภาวดี
เออ ฮะ
ต่ายขึ้นรถกระเช้าไปกับพี่บิน
อ่า
ค่ะทีนี้ รถกระเช้าเสียต้องเปลี่ยนคัน
ครับ
เกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง
เขากำลังจะโดดตึกเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุยโทรศัพท์กับเขา
อ่า
เขาก็รอเขาจำต่ายได้ทีนี้เขาขอให้ต่ายขึ้นแล้วต่ายกลัวความสูงก็เลยบอกว่าขอให้พี่บินขึ้นไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอขึ้นไปกระเช้าเสียระหว่างที่รอรอรถกระเช้าอีกคันหนึ่งค่ะก็เขาทำอย่างเงี้ย
อืมอืม
กระโดดลงมาเลย
อ้าว
ต่อหน้าเลยค่ะ
คือเราเราก็กำลังขึ้นไปแต่ยังขึ้นไปหาเขาไม่ได้เพราะ
แล้วเปลี่ยนกระเช้าค่ะ
กำลังเปลี่ยนกระเช้าอยู่
เปลี่ยนรถกระเช้า
เออ
เขาก็โดดลงมาค่ะสูงเท่าตึกแปดชั้นหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
ฮะ
กระโดดลงมาต่อหน้าเป็นเหตุการณ์ที่จำทุกวันนี้หลังจากนั้นมามีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นกู้ชีพฉันจะต้องทำอะไรแบบได้มากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
แต่นั่นมันมันมันเป็นอุปสรรคที่ เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่เพราะเราเพราะรถกระเช้ามันเสีย
ไม่เกี่ยวรถกระเช้าค่ะ
แต่ถ้าไม่เสียเนี่ยเราอาจจะขึ้นไปถึงหาเขา
ตัวตัวตัวคนที่เขาจะกระโดดฆ่าตัวตายอ่ะเขาเหมือนตั้งใจตั้งใจอยู่แล้ว
โอ้
ภาวะเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นที่เราระหว่างอยู่ในกระเช้ากำลังขึ้นไปหาเขาเนี่ยเขาโดดลงมาตอนนั้นเรา
เออเออไม่ค่ะคือแต่รออยู่ข้างล่างแล้วค่ะคือกระเช้าอันแรกเนี่ยเสียก็บอกว่ารอแป๊บนะเปลี่ยนกระเช้าก่อน
เราอยู่ว่า อ่า เราก็ต้องลงมา
ก็ ลงมา
เออ
แล้วเขาก็แบบเหมือนหมดพลังแล้วว่าเขาก็ทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดลงมาต่อหน้าเลย
โอ้โห ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นไงฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นไงพอจำได้ไหมฮะ
ความรู้สึกใจตอนนั้นคือแบบหูดับคือทุกอย่างดับหมดเลยวูบหมดเลยแล้วก็ มันจะมีแบบทีมพยาบาลแล้วก็กู้ชีพใช่ไหมคะที่แบบไปช่วยแต่ตัวแต่เองตอนนั้นยังเป็นอาสา ไม่สามารถที่จะ เข้าไปทำอะไรได้เยอะอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันอยากเรียนอีกฉันอยากแบบ ปั๊มหัวใจอยากทำอะไรได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม การจะที่เราจะเกลี้ยกล่อมใครสักคนเนี่ย ไม่ให้เขา อืมไม่ฆ่าตัวตายไม่ฆ่าตัวประกันเนี่ย
เยอะค่ะเคสแบบนี้
เราเราเราต้องมีการอบรมก่อนไหมฮะ
เออมันมันก็มีค่ะแล้วก็มันค่อนข้างที่ใช้จิตวิทยาค่อนข้างสูง
อืมอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องพูดกับเขาคืออะไร
ก็คืออยากให้เขานึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังครอบครัวบางทีเราไปพูดบอกรักตัวเองรักตัวเอง คนถ้าเขารักตัวเองเขาจะไม่ทำแบบนี้
อ๋อ ต้องพูดให้เขานึกถึง
นึกถึงคนที่เขารัก
คนที่เขารัก
คนที่เขารักค่ะแล้วก็อีกอย่างต้องต้องต้องดูด้วยว่าเขาเป็นผู้ป่วยไหม
อืมเอาต้องดูอันนี้อีกปัจจัยหนึ่งอีก
ใช่ค่ะ
เช่นซึมเศร้าอะไรพวกนี้เหรอฮะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
บางคนไม่เข้าใจว่าเออทำไมต้องฆ่าตัวตายทำไมต้องโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนคนนี้เขามีประวัติอาจจะเป็นซึมเศร้า ไบโพล่า panic mania หรืออะไรหลายๆอย่างเราต้องดูควบคู่ไป เพราะว่าถ้าคนที่เป็นซึมเศร้าค่ะคนที่ได้คิด ฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งแล้วอ่ะจะต้องมีครั้งที่สอง
อ๋อ
แน่นอนค่ะ
อืมซึ่งประวัติต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะรู้จากคนรอบข้างที่อยู่แถวๆนั้นที่เป็นญาติพี่น้องเขา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ดูว่าเขาทานยามีอะไรหรือเปล่าแต่เจอคนที่แบบ เอ่อคิดสั้นฆ่าตัวตายบางคนไม่อยากตายนะแต่แบบประชดหรือกินยาหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บ่อย
อืม
เยอะมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีแบบ โทรมาคุยก็ต้องคุยเป็นเพื่อนเขา ก็ต้องคุยก็ต้องรับฟังอะค่ะแต่ว่ารับฟังแล้วถ้าเราไม่ไม่ไม่ปล่อยวางไม่อะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองอะจะเป็น
อืม เออ เราให้คำปรึกษาคนอื่นได้แล้วเวลาที่เราจิตตกซึมเศร้าเราปรึกษาใครฮะ
ทีมงาน
ทีมงานที่ออกไปทำงานด้วยกัน
ระบายกับทีมงานหมดเลยค่ะ
อืม เออ คุณต่ายเป็นอาสามาสามสิบปี คิดว่าเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ไปอีกสักกี่ปีฮะ
จนกว่าข้อเข่าจะไม่ไหวอะค่ะ
<laughs> โอ้ งั้นก็คงอีกนาน
แต่แบบ คือทุกวันนี้เวลาเดินขึ้นบันไดก็ก็ก็เหนื่อยก็หอบนะเพราะว่าต่ายเป็นแบบเหมือนลองโควิดด้วยอะค่ะเวลาไปเจอ
อ๋อเป็นลองโควิดด้วย
ใช่คิดคิดคิดว่านะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อือฮึอือฮึ
นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ทำเท่าที่ทำได้ก็ยัง CPR อะไรได้ได้ปกติค่ะก็เป็นคนบ้าพลังอยู่แล้วแต่ถามว่าจะให้ต่ายมาพูดว่าแบบ เอ่อจะทำจนกว่าชีวิตจะหรือเราจะไม่พูดคำนี้ ทำเท่าที่ไหวแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เรามีให้กับ เด็กรุ่นหลังอะค่ะ
อืมทำจนกว่าร่างกายเราจะไม่ไหว
ค่ะ ทำจนกว่ากระดูกจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วตอนตอนนี้เนี่ยนอกจากทำหน้าที่อาสาแล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นอีกไหมฮะหมายถึงงาน
ก็มีละครค่ะที่ on air เพิ่งจบไปเรื่องหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้กำลังจะ on air อีกเรื่องหนึ่ง
เอออนาคตเนี่ยเราวางไว้ไหมครับว่าเรา อยากทำอะไรต่อไปหลังจากนี้
มันวางไว้เยอะมากค่ะพี่ <laughs> มันก็แต่จริงแล้วแต่ค่อยๆทำอะไรเป็น step มากกว่านะคะโปรเจกต์เยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโปรเจกต์เยอะจริงแต่ตอนนี้ทำอะไรทำตามกำลังมากกว่าทำแล้วทำ สบายแบบให้สบายใจอะทำที่เราสบายใจ
เออ อืมอืม
มากกว่าค่ะ
อืมมีเราเคยคิดไหมว่ามีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะทำ แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
อยากจะ ทำยังไม่ได้ทำนะคะ
ใช่มีไหมฮะ
นั่งอ่านข่าวพี่มั้งคะ
<laughs> อย่านะเดี๋ยวผมตกงาน
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็ อาจจะอยากมีธุรกิจเล็กๆหรือแบบ เปิดร้านขายอาหารแต่ไม่ต้องเยอะเพราะทำไม่อร่อยทำได้อย่างเดียวแบบข้าวซอยสายธารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเปิดร้านอาหาร
อยากเปิดร้านข้าวซอย
สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอยากให้คนทั่วไป จดจำภาพของเราในภาพไหน เป็นดาราเป็นนักแสดงหรือเป็นจิตอาสา
ภาพปัจจุบันเนี่ยค่ะ ภาพภาพอย่างเงี้ยค่ะบางทีถ้า แฟนคลับที่ไปเจอใน TikTok อ่ะเขาจะรู้เลยว่าเอออันนั้นคือมุมของเราจริงๆแต่ว่าบางทีบางบางภาพอ่ะคือคนเราอ่ะตัวแต่เองอ่ะไม่ได้เป็นสีขาว ซะเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบสีเทาสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกลางๆดีบ้างเลวบ้างอยู่ที่ว่าเราจะแสดงมุมไหนออกมาให้ให้คนเห็น
อืม ครับ
มากกว่านะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรสีเทาหรืออะไรที่เป็นขาวอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะ
อืม <laughs> ไม่ใช่
อืมก็ก็อยากให้เขาเห็นตัวตนของเราจริงที่เราเป็นแบบนี้เราอาจจะไม่ใช่แบบสายหวานหรือแบบหรืออะไรตามที่เห็นในทีวีอันนั้นคือ
อืม
บทบาทการแสดงที่เราเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราแต่ถ้าเราเป็นกู้ภัยกู้ชีพเราอยู่ในเครื่องแบบเราก็ต้องมีกฎเกณฑ์ในการทำงานของเราอีกแบบนึงแต่ถ้านอนอยู่บ้านใส่ชุดนอนก็อีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม ครับครับขอบคุณครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ